Come on, let it go. Just let it be. Why don't you be you?
อ่าสวัสดีค่ะทุกๆท่านนะคะ วันนี้มาพบกันแสดงความยินดีด้วยตบมือรัวๆนะคะ ให้กับคนที่ถูกหวยงวดนี้ อ่าสี่ชุดบนตรงนะคะ แล้วก็ชุดรวมพลังช้างช้างสารแล้วก็ชุดที่เอาทุกสูตรมารวมกันคัดเด่นนะคะ ก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยจริงๆนะคะอ่าแต่ว่าล่างไม่เข้าไปเข้าเลขที่บ้านดิฉันสิบสี่ตรงก็ไม่เป็นไรนะคะสำหรับทุกท่าน อ่าวันนี้นะคะก็จะมาเอาชุดที่ว่าถ้าเบิ่งงวดหน้าจะมาไหมนะอ่ามาดูนะคะ อ่าก็คือสูตรนะ อ่าหลักสิบหลักหน่วยเนี่ยมันจะปักหลักเลยนะคะไม่ต้องกลับนะคะสิบ หลักสิบเนี่ยจะใช้สิบบนบวกสิบล่างได้ผลเท่าไหร่ก็อ่า เอาเลขท้ายเป็นเด่นแรกตัวที่สองเนี่ยบวกที่ห้า ส่วนหลักหน่วยเนี่ยจะใช้หลักร้อยครั้งที่สองบวกหลักสิบครั้งที่สองใส่ไว้หนึ่งตัวแล้วก็บวกด้วยหลักสิบครั้งที่สองบวกหลักหน่วยครั้งที่สองเอาเลขท้ายมาบวกนะได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ก็ เอาตัวนั้นมาเป็นตัวเด่นแรกแล้วก็เดินหน้าอีกหนึ่ง ทีนี้ อ่าเรามาดูกันนะคะถ้าไม่เข้าใจสำหรับคนที่มาใหม่นะคะกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อ่าหลักสิบบนนะคะอ่าก่อนอื่นต้องพูดก่อนว่าสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเนาะไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายนะคะหลักสิบบนเราใช้หลักสิบบนนะคะ หลัก สิบบนก็คือเลขหกนะอ่าดูมองบนไปนะคะเนี่ยหลักสิบบนเลขหกนะคะบวกหลักสิบล่างก็คือเลขเจ็ดตรงนี้นะอ่าอันแรกจะไฮไลท์ให้ดูก่อนอันที่สองไม่ไฮไลท์ บวกเจ็ดก็จะเท่ากับสิบสามคุณก็ใส่สามนะคะ สามเดินหน้าอีกหนึ่ง เอ่อสามบวกห้าก็เป็นแปดอ่ะได้สามกับแปดหลักสิบ ทีนี้หลักหน่วยนะคะ หลักหน่วยเนี่ยเราก็ใช้หลักร้อยครั้งที่สองนะคะหลักร้อยครั้งที่สองก็คือเลขแปดตรงนี้นะคะอ่ะคุณก็ใส่ไปเลขแปดนะคะ แล้วก็บวกด้วยหลักสิบครั้งที่สองก็คือเลขเจ็ดนะคะอ่าบวกด้วยเจ็ดนะคะ บวกด้วยเจ็ดก็ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่นะคะต้องบวกผลลัพธ์เลยแปดบวกเจ็ดได้สิบห้าก็ใส่ห้านะคะห้าแล้วก็บวกกับวงเล็บที่สอง สิบครั้งที่สองคือเลขเจ็ดบวกเลขสามได้ สิบผลก็ใส่ศูนย์นะคะทีนี้ห้าบวกศูนย์ได้ห้านะคะ ห้าแล้วเดินหน้าอีกหนึ่งจังหวะก็หกนะคะก็ได้ห้าหก ทีนี้ดิฉันจะมาจับเซตตรงให้คุณนะคะก็จะได้ อ่าสามห้าสามหก สามหก แล้วก็แปดห้าแปดหก อ่ามาดูผลลัพธ์นะคะวันที่หนึ่งเออวันที่สิบหกธันวาคมสองห้าห้าเก้าโทษทีพูดผิดพูดถูกนะคะตื่นเต้นนะคะ อ่ารางวัลที่หนึ่งออกสี่สามห้า สองสี่หกล่างออกสามห้าก็เข้าแปดหกตรงบนนะคะบนเท่านั้นนะ อ่าไม่ต้องกลับอ่าทีนี้เรามาดูหลักสิบบนหลักสิบบนเนี่ยเราก็จะใช้หลักสิบบนของงวดก่อนก็คือเลขแปด บวกด้วยกับเลขหลักสิบล่างก็คือเลขสามดิฉันก็ใส่ไปนะคะแปดบวกสามก็ได้ สิบเอ็ดเราก็ใส่หนึ่งนะคะ หนึ่งแล้วบวกอีกห้าก็เป็นหกก็ได้หนึ่งและหก ส่วนหลัก หน่วยบนเราก็ใช้หลักร้อยครั้งที่สองคือเลขสามเนี่ย สามกับหกเนี่ยรวมกันนะคะสามกับหกนะคะ อ่าสามกับหกก็ได้เก้านะอืมใส่ไปเลยเก้า แล้วบวกกับหลักสิบครั้งที่สองกับหลักหน่วยครั้งที่สองรวมกันก็คือหกบวกหกก็ได้สิบสองเราก็ใส่เลขสองนะคะ อ่าทีนี้ได้เท่ากับเท่าไหร่คะเก้าบวกสองก็ได้เท่ากับสิบเอ็ดก็ใส่หนึ่ง หนึ่งแล้วเดินหน้าอีกหนึ่งก็เป็นสองก็ได้หนึ่งและสองอ่ะมาจับเซตตรงให้คุณก็ได้หนึ่งหนึ่งหนึ่งสอง หกหนึ่งหกสองนะคะหนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง หกหนึ่งและหกสองอ่าเรามาดูผลลัพธ์ออกตรงไหม สามสิบธันวาคมสองห้าห้าเก้ารางวัลที่หนึ่งออกสามเจ็ดเจ็ดเจ็ดหนึ่งสองนะก็เข้าหนึ่งสองตรงบนเลยนะคะ อ่าทีนี้คุณมาดูนะคะ งวดถัดไปอ่าหลักสิบบนเนี่ยเราก็จะใช้เนี่ยหลักสิบบนบวกหลักสิบล่างนะคะอ่าหนึ่งบวกสี่ฉันก็จะใส่ไปหนึ่งบวกสี่ก็จะเท่ากับห้านะคะ ห้าแล้วก็บวกอีกห้าคงที่นะคะก็จะได้สิบก็ได้ศูนย์ก็ได้หลักสิบก็คือห้าและศูนย์อ่ะ ทีนี้เราจะมาหาหลักหน่วยนะหลักหน่วยบนก็คือหลักร้อยครั้งที่สองก็คือเลขนี้ เลขสามกับเลขศูนย์รวมกันก็จะได้สามนะคะ อืม ก็บวกกับศูนย์และสี่รวมกันนะคะก็บวกได้สี่นะคะ อ่าทีนี้เอาสามมาบวกสี่ก็เท่ากับเจ็ดนะคะอ่าเจ็ดแล้วเดินหน้าอีกหนึ่งก็เป็นแปดนะคะได้เจ็ดและแปดอ่ะ ดิฉันจะมาจับเซตตรงให้คุณนะคะว่ามันจะเข้าไหมงวดต่อไปก็ได้ห้าเจ็ดห้าแปดนะห้าเจ็ด ห้าแปดแล้วก็ ศูนย์เจ็ดและศูนย์แปดนะศูนย์เจ็ดและศูนย์แปดนะคะมันปักหลักอยู่แล้วไม่ต้องกลับนะคะอ่ามาดูนะคะผลลัพธ์ในงวดสิบเจ็ดมกราคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบ รางวัลที่หนึ่งออกหนึ่งสี่ห้าหนึ่งห้าเจ็ดเขาก็เข้าห้าเจ็ดตรงบนนะคะ ทีนี้อ่าดิฉันจะมาดูงวดของถัดไปอีกนะคะวันที่สิบเจ็ดมกราคมหลักสิบบนหลักสิบบนดิฉันก็คือเลขห้าอ่าเลขห้านะคะบวกกับ หลักสิบล่างก็คือเลขสองทีนี้คุณมาดูห้าบวกสองได้เจ็ดก็ใส่เจ็ด เจ็ดบวกอีกห้าได้สิบสองก็ใส่สองก็ได้เจ็ดและสองนะคะอ่าทีนี้มาดูหลักร้อยครั้งที่สองนะคะหลักร้อยครั้งที่สองก็คือเลข อะไรคะ หลักเลขหกบวกเลขหก หกบวกหกได้สิบสองเราก็ใส่สองไปนะคะ อ่าทีนี้ก็หลักสิบครั้งที่สองก็คือเลขหกเลขหกบวกกับเลขสามก็ได้เก้านะคะ อ่าทีนี้อ่าสองบวกเก้าได้เท่าไหร่คะ ได้สิบเอ็ดคุณก็ใส่หนึ่ง หนึ่งเดินหน้าอีกหนึ่งก็เป็นสองได้หนึ่งและสองนะคะ ดิฉันจะมาจับเซตตรงให้คุณนะคะก็จะได้เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองนะคะ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสองและ สองหนึ่งและสองสองนะคะอ่าเรามาดูว่าจะเข้าไหมสี่คู่บนนะคะบนเท่านั้นนะคะอ่าวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองห้าหกศูนย์ที่ผ่านมาออกศูนย์ห้าสี่หกเจ็ดสองก็เข้าเจ็ดสองบนตรงนะคะเหมือนกันอ่าทีนี้มาดูงวด คำนวณของงวดนี้เมื่อกี้ที่ผ่านมาเนี่ย มันเข้าจริงไหมอ่ะ ที่ดิฉันพูดนะคะก็มาดูวันที่ หนึ่งกุมภาพันธ์เราก็เอาผลลัพธ์มาหลักสิบบนคือเลขเจ็ดบวกหลักสิบล่างก็คือเลขสี่อ่าเจ็ดบวกสี่ได้สิบเอ็ดก็ใส่หนึ่ง หนึ่งบวกกับห้าคงที่ก็ได้หกก็ใส่หก อ่าทีนี้เรามาหาหลักหน่วยหลักหน่วยก็หลักร้อยครั้งที่สองบวกหลักสิบครั้งที่สองก็คือเลขแปด เออแปดบวกศูนย์ได้เลขแปดนะอ่ะอันนี้คือรัดให้คุณละ แล้วก็เอาศูนย์มาบวกเจ็ดหลักสิบครั้งที่สองกับหลักหน่วยครั้งที่สองรวมกันศูนย์บวกเจ็ดได้เจ็ด อ่าแล้วก็เอาแปดกับเจ็ดมารวมกันอีกทีนึงก็ได้สิบห้าก็ใส่ห้า ห้าเดินหน้าอีกหนึ่งก็เป็นหก อ่าจะมาจับเซตตรงให้คุณนะคะก็คือหนึ่ง ห้า และ หนึ่ง หกนะคะแล้วก็ได้ หก ห้าและหก หกอ่าหก ห้าและหก หกอ่าไปย้อนดูคลิปได้นะชุดท่าเบิ่งบนมาจริงไหมนะคะทั้งหมดต่อไปเนี่ยนะอ่าไปดู ก็เข้าเต็มๆนะคะวันที่สิบหกกุมภาพันธ์สองห้าหกศูนย์ก็ออกสองสองเก้าหนึ่งหนึ่งหกเข้าตรงบนอ่า สูตรนี้ยังเข้ายังคงใช้ได้อ่ะวันที่ ที่จะถึงนี้วันที่หนึ่งมีนาคม นะสองห้าอะไรคะ หกศูนย์นะคะ ก็เดี๋ยวขอคัดลอก คอนโทรล C คอนโทรล V นะคะ คอนโทรล V เอ้าไม่มา ต้องใช้ เมาส์อย่างเดียวนะคะ เวลาจะพอไหมอ่ะ หลักสิบบนนะคะ กับหลักหน่วยบนตรงอ่ะก็จะใช้อ่ะ เดี๋ยวนะคะ ก็จะใช้หลักสิบบนก็คือเลขหนึ่งใช่ไหมคะอ่ะ บวกกับหลักสิบล่างก็คือเลขหนึ่งอัน หนึ่งบวกหนึ่งก็ได้สองอ่ะ สองแล้วก็ บวกอีกห้าก็เป็นหกใช่ไหมอ่ะ เออไม่ใช่สิสองบวกอีกห้าก็เป็นเจ็ดบวกเลขผิดนะคะ แล้วอ่าส่วนหลัก หน่วยนะคะก็ใช้หลักร้อยครั้งที่สองกับหลักสิบครั้งที่สองรวมกันหนึ่งบวกสองก็ได้สามนะอ่ะสามบวกกับอะไรคะเนี่ย เนี่ยสองกับแปดนะก็ได้ หลักสิบครั้งที่สองบวกหลักหน่วยครั้งที่สอง สองบวกแปดได้สิบก็ใส่ศูนย์อ่าสามบวกศูนย์ก็ได้สาม สามแล้วเดินหน้าอีกหนึ่งก็เป็นสามและสี่อ่ะ ฉันจะมาจับเซตตรงบนให้งวดต่อถัดไปอ่ะสองสาม สองสี่ และ เจ็ด สามและเจ็ดสี่อ่ะก็ได้สี่ชุดนี้จะมาอีกไหมก็ลองใช้วิจารณญาณของทุกท่านดูสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายเดี๋ยวจะมารวมสูตรแบบรวมพลังชั้นชั้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จับชุดบนมาให้เหมือนกับคลิป งวดที่แล้วจะได้ถูกสามตัวบนตรงกันนะคะ ขอบคุณการติดตามรับชมอีกครั้งขอบคุณค่ะ อ่าสวัสดีค่ะทุกๆท่านนะคะ วันนี้มาพบกันแสดงความยินดีด้วยตบมือรัวๆนะคะให้กับคนที่ถูกหวยงวดนี้ อ่าสี่ชุดบน